เดือนนี้แต่ใช่แล้ว ตอนนี้มันดีขึ้นไง
อ๋อมันติดลูก
แล้วก็ได้ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
แต่ก่อนได้สัก ห้าตันแต่นี่มันเพิ่มไปตั้งเยอะ
ครับ
ก็ตอนนี้เรานักแปดอะคือมันเพิ่มพูนขึ้นเพิ่ม
ครับ
คือมันดีขึ้นเยอะนี่ไม่ใช่ว่ามันคือเราแลกตามความเป็นจริงเลย
ครับ
แต่ว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่ว่าดีก็ว่าดี
แล้วถึงพี่คิดว่าเพื่อจะชายต่อไปเลย
ใช่เลย
ชายต่อไปยัง
ครับ เพราะเราไม่ต้องไปเชื่อมือเหลาอะ
ครับ
อันนี้ก็มันเดียวนี้เดียวแล้วก็ทีเดียวเลยเราไม่ต้องตรงตามมัน
ครับ
ที่ดินแปลงนี้มีสองไร่ ผมปลูกมันมา เอ่อสี่ห้าปีแล้วครับ ทุกปีที่ปลูกมาก็มันมันไม่ค่อยสวยขนาดนี้ครับ พอดีมีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้ปุ๋ย เอสคลาส ก็เลยได้เอามาทดลองใช้ดู มันมันตรงนี้ปลูกวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันนี้เป็นวันที่เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้สามเดือนกับห้าวันพอดี แต่ก่อนมันสามเดือนจะไม่โตขนาดนี้ครับ ปรากฏว่ามันมันมันงามกว่าทุกปีที่ผ่านมา เดี๋ยวนี้โตเกือบเกือบจะท่วมหัวเลยครับ วิธีการใช้นะครับ ก็คือตอนแรกเอาไปแช่ เอาท่อนมันไปแช่น้ำประมาณสิบนาที แล้วก็เอามาปลูก ปกตินี่มัน จะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า วัน ถึงจะเกิดทุกต้น แต่พอใช้เอสคลาสปรากฏว่า ห้าถึงเจ็ด วันนี้เกิดครบหมดแล้วครับ มันมันจะเกิดได้เร็ว แล้วต้นที่ออกมาจะสมบูรณ์ครับ หลังจากที่ ปลูกได้ ยี่สิบ วัน ผมก็ใช้ปุ๋ยน้ำ เอสคลาส ห้าซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่น มันมันจะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทีนี้พอได้หนึ่งเดือนครึ่งก็ใช้ปุ๋ยเม็ด ใช้ปุ๋ยเม็ดเอสคลาส ใส่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ พื้นที่ตรงนี้สองไร่ผมใช้ หนึ่งร้อยกิโลกรัม นะครับ ปรากฏว่ามันมันมันงามไม่ลงเลยครับ มันจะเสมอไปหมดเลย นะครับ ต้นโตมาก ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ เอ่อดินจะร่วนซุยขึ้น
อะไรเงี้ย
มันมันจะแตกยอดดีครับ แล้วก็ใบก็จะสวย นะครับ ใบสวยใบอวบ ทุกปีมันไม่สวยอย่างนี้ครับ
ลกเอาเลยบ่
ลูกไหนลูกไหนมันมันล้วนซุยแล้วครับ
มันดินมันดีมันเป็นดินทรายเลย
นี่คือมันอายุสามเดือนกับห้าวันครับ ถอนมาให้ดู หัวจะโตขนาดนี้ครับ ลองถอนให้ดูสองต้น แช่แล้วปรากฏว่าหัวมันเยอะครับ ทุกปีจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัน แต่ปีนี้ผมว่า ไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่าแปดตัน ครับ เอสคลาสเยี่ยมจริงๆครับ
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยครั้งใดนึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมใส่ปุ๋ยเอสคลาสจากเจ็ดไร่เจ็ดตันเป็นเจ็ดไร่สิบตันปุ๋ยเอสคลาสของเขาดีอีหลี
ก่อนที่ใช้ปุ๋ยเอสคลาสนี่ใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ครับ
เคมีค่ะ
ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
เอ่อตอนใช้ปุ๋ยเคมีนี่เป็นยังไงบ้างครับกับ
มัน
กวางตุ้ง
มันก็ได้ผลแต่มันไม่สวยเท่ากับเราใช้แอดคลาสค่ะแล้วผลผลิตมันดีกว่ากันเยอะเลย
อืมแล้ว
ปุ๋ยเม็ดใช้หว่านพื้นรองพื้นเลยค่ะพอเราทำร่องเสร็จแล้วเราก็เอาเอสคลาสรองพื้นหว่านลงไปเลยแล้วเราหว่านเม็ดผักค่ะ
ครับแล้วปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำเราฉีด ทุกอาทิตย์ค่ะห้าถึงสิบซีซีค่ะ
ต่อน้ำยี่สิบ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืมแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้ว
มันยาวทันใจดีค่ะ
โอ้ลำต้นใหญ่ดีใช่ไหม
อ่าเห็นลำต้นนะครับ
นิ่มนิ่มถึงโคนเลยค่ะเขาอวบ
อืม อันนี้นิ่มนิ่มเนี่ยทำให้ราคาดีหรือยังไง
ราคาดีแล้วก็ทานอร่อยค่ะ
อืม
หวาน
โอ
รสชาติเพราะเราไม่ได้ฉีด
้
ยา
ผักมันกรอบมากเลยครับแล้วก็เนี่ยฮะ
เนี่ยดูที่
อืม
เนี่ยนี่ตัดนี่ตัดดอกไปแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ
อันนี้ที่เราตัดไปแล้วแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะเนี่ยเนี่ย
ืม
เนี่ย เนี่ยกอเดียวกันนะนะคะเนี่ย เนี่ยกอเดียวกันเลยค่ะ
อืม
แบบว่าผัก กวางตุ้งนี่เขาจะ ตัดได้สามงวดค่ะแต่ละต้นค่ะ
ก็เท่ากับว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ก่อนไม่ไม่ถึงเลยฮะ
ไม่ถึงค่ะ ต้นเขามันไม่มีน้ำหนักค่ะ เออต้นมันเล็ก
อืม อันนี้หนึ่งวันแต่ว่าลองเอ่อวันเดียวกันแต่ว่าลองพื้น
มันเดียวกันค่ะ แต่อันนี้รองพื้น
อืม
แต่อันนู้น
ส่วนอันนี้ไม่ได้รองพื้น จะเห็นความแตกต่าง
ขนาดของต้น
ได้เริ่มใช้ปุ๋ยตั้งแต่ปลายสิงหาปีที่แล้ว มีอ้อยประมาณหมื่นไร่กลุ่มลูกไร่ด้วยของตนเองด้วยอ้อยใหม่ก็วิธีการใช้ก็ ไถพรวนดินใช้เครื่องปลูกนะคะก็ใช้ ยอดพร้อมกับท่อนอ้อยปลูกพร้อม ฝังฝังกลบไปเลยนะคะรองพื้นเหมือนรองพื้นนะคะปุ๋ยน้ำก็ประขึ้นประมาณสัก ประมาณศอกนะคะใกล้ๆศอก สักเดือนกว่าๆก็ฉีด นี่ฉีดไปสองครั้งตอนแตกใหม่ๆก็ประมาณห้าซีซี ประมาณเดือนสักห้าซีซีไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เพิ่มระยะขึ้นเพราะอ้อยตุ่งโตขึ้น ก็เพิ่มประมาณสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็ห่างประมาณสิบห้าวันเต็มที่สิบห้าวันนี่ฉีดไปได้สองครั้งนะ สองครั้ง ปุ๋ยตอนนี้ก็ใช้ไป ร่วมร้อยตันแล้วค่ะลูกไร่มั่งปาล์มมั่งก็เป็นร้อยตันแล้วล่ะ แต่จะสั่งใหม่นะปีนี้จะเอาเต็มที่แล้วล่ะ เพราะปีที่แล้วมาปลายปีที่แล้วก็ใส่ปุ๋ยอื่นไปบ้างแล้วอะค่ะ มีญาติญาติใช้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเชื่อแล้วล่ะ <laughs> ปีนี้เอาอยู่แล้วล่ะเนี่ยใช้
เอ่อ
อ่า
ความแตกต่างระหว่างก่อนที่ไม่ได้ใช้เอสคลาสกับใช้เอสคลาสมันมีมียังไงครับ
อืม ตัวนี้ดีกว่าปุ๋ยตัวอื่นมันมันต้องผสมยูเรียค่ะแล้วมันมันงามไวแล้วมันก็หมดไวอ่ะมันแดงไวนี่มันไม่แดงรู้สึกมันเขียวดีอ่ะ แล้วฉีดช่วยยอดด้วยเขียวสวย ใครเห็นใครทักนะหาว่าใส่ปุ๋ย <laughs> เราก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบไอ้ตอตัวนู้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยมีแต่คนถาม
มีหนอนกอรบกวน
ไม่มีเลยเนี่ยใบสวย เขียวเป็นบวงเลยใบสวยอะดูมันผิดเข้าอะค่ะผิดกับปุ๋ยอื่นทั่วไปอะ เลยก็ได้ผล อ้อยแปลงนี้นะคะเป็นอ้อยตอสองตัดพันธุ์ไป คุมใบไว้ ควรรากกัมเบอร์ใส่ปุ๋ยไม่ได้ เป็นดินทรายแล้วที่ป่าด้วยฝนไม่ตกเราก็เลยโรยปุ๋ยไม่ได้เลยใช้ ปุ๋ยปุ๋ยน้ำ ฉีดไปนี่เพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวค่ะ รู้สึกว่ามันก็ไม่ตายอ่ะชาวบ้านท่านนี้ค่ะว่าฝนไม่ตกดินไม่เปียกฉีดไม่ได้ไม่ตายฉันก็เลยทดลองให้ชาวบ้านท่านนี้เขาดู รู้สึกว่าไม่เป็นไรพอตอนหลังเขาถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรลงไปบอกไม่ได้ใส่เลยใช้ฉีดปุ๋ยน้ำ นี่มันฉีดครั้งเดียวค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะให้ตอนนี้
อันนี้ก็คงจะเดือนเศษ เดือนกว่าๆค่ะตัดประมาณเดือนกว่าๆเขาปลูกปลูกแล้วตัดไปปลูกที่นู่น
อืม
ประมาณเดือนกว่าๆ เพราะฝนไม่มีฝนยังไม่ตก ก็เลยต้องฉีดช่วยยอดทดลองให้เขาดู
อืม
มันก็เขียวดีค่ะแต่มันตั้งมันสวยมันผิดกับของเขาที่เขาไม่ได้ฉีดนะใช้แล้วสังเกตรู้สึกว่ามันจะดีแล้วราคาถูกด้วย
จะมาดูว่าที่ใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้วกับยางพาราเนี่ยผลผลิตมันออกมาอย่างไรนะครับในในแปลงในแปลงยางพาราของคุณสมศรีนี่ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่สิบเอ็ดไร่นี่อยู่ที่ประมาณทั้งหมดประมาณกี่ต้น
ประมาณเจ็ดร้อยต้น
ประมาณเจ็ดร้อยต้น เจ็ดร้อยต้นยางพารานี่กี่ปีครับ
สิบสามปี
ยางพาราสิบสามปี และหลังจากที่ใช้ปุ๋ยตัวอื่นแล้วเนี่ยกลับมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนี่เห็นข้อแตกต่างกันยังไง
อ๋อ แตกต่างกันค่ะ เพราะว่าใช้ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วมัน มันออกน้อยอ่ะ เป็นหมากออกน้อย
มันออกน้อย อืม
แต่ใช้เอสคลาสแล้วมันมันออกเพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง
ออกเพิ่มครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ก่อนนั้นมันได้วันละสามสิบกว่ากิโล
สามสิบกว่ากิโล
อ่า ตอนพอใช้เอสคลาสแล้วมันออกหกสิบกว่ากิโลถึงเจ็ดสิบกิโลต่อวัน
อ๋อ อ๋อทรา ทราบมาว่าแต่ก่อนนี่ใช้ นี่เขาเรียกอะไรนะ
ถ้วยใหญ่
ถ้วยใช่ไหมเรียกถ้วยเนาะอ่าแต่ก่อนใช้ถ้วยเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช้ถ้วยเล็ก
พอหลังจากใช้เอสคลาสแล้วนี่เป็นเป็นเป็นไงมันมันเต็มเลยเหรอ
มันเต็มล้นไหล
เต็มจนล้นไหลเลย
อ่า แล้วก็เลยใช้ถ้วยใหญ่
โอ้ก็เลยมาเปลี่ยนใช้ถ้วยถ้วยใหญ่อย่างนี้
ค่ะ
ปุ๋ยน้ำได้ฉีดพ่นบ้างไหม
พ่นค่ะ
ปุ๋ยน้ำผสมยังไงครับ
ฝาหนึ่งใช้น้ำยี่สิบลิตร
อ๋อหนึ่งหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วฉีดห่างกัน ครั้งหนึ่งกี่วันกี่วันครั้ง
ก็ประมาณเจ็ดวัน
โอ้ฉีดเจ็ดวันเองเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกเจ็ดวัน
โอ้ครั้งแรกเจ็ดวัน
ค่ะ พอพออีกต่อไปก็สิบห้าวัน
อืม อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวจะให้ทดลองให้คุณ บุญชูนะครับลองลองกรีดดูที่ว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันที่สิบเอ็ด
วันนี้วัน ที่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ
พฤษภา
เวลาก็ประมาณบ่ายบ่ายโมงตรงพอดี นะเดี๋ยวจะให้คุณบุญชูลองลองกรีดดู
ดูนะ โอ้ยไม่รู้จะดึงทันไหม <laughs> โอ้ย โหยมันไหลแรงเหลือเกิน เนี่ย โอ้โหมันไหลไปทั่วเลย โห ดู
นี่ลองดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง เศษๆนะครับก็ลองดู
โอ้ไหลแรงเหลือเกิน เห็นไหม เห็นเห็นนะอุ๊ย
ก็อยากให้คุณบุญชูฝากพี่น้องสวนยางที่ว่าการใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้วเนี่ยคุณบุญชูมั่นใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ดีดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่า มันมันมันออกดีอีกเท่าตัวเลยอ่ะ
ครับผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
ฮะ มาก
ทบุรี เมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
ใช้ปุ๋ย
ทั่วๆไปสูตรยี่ห้า ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแล้วผักนี่นะ ดูไม่ได้เลยแหละ พอจะถอนแต่ละทีต้องป้อนทิ้งหมด แล้วมา <coughs> พอดี พอดีหลานมาแนะนำอ่าเอสคลาสของ เนี่ยปุ๋ยเอสคลาส ผมก็เลยลองใช้ดู แล้วหลังจากนั้นผักก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมา จนมาเริ่มถอน ผักนี่ดีทั้งหมดเลย ก็ไม่ก็อยากจะหักว่าใครอยากพบเจอแล้วก็อยากจะใช้ต่อก็เชิญนะมันดีมันใช้ดีจริง
ที่ที่ว่าดีนี่มันเป็นยังไงนะฮะ
ๆคือครับ ใบเมื่อก่อนนี้เคยถอนขึ้นมา ต้องป้อนทิ้งจะเหลือแค่ใบสองใบเองจนมาเดี๋ยวนี้นี่ ใช้ได้ครับทั้งหมดเลยอย่างมากก็ใบหนึ่งที่ที่จะต้องทิ้งหลังจากที่ใช้ปุ๋ยอันนี้มาไม่กี่สัปดาห์เอง
อืม
ดีจริงๆครับผมยอมรับว่าดีจริงๆ
แล้วก็เอ่อแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมีนี่ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับราคาที่ได้เก็บเก็บผลผลิตยังไง
โอ้ราคานี่ราคานี่ทางพ่อค้าเขาตั้งให้เราตลาด ในกรุงเทพมันลงเขาก็ต้องลงตามตามไปถ้ามันแพงก็แพงแต่ฟาร์มสวยนี่เขาจะต้องชมเลยว่าสวยจริงๆใบมันสด
แล้ว แล้วแล้วผลผลิตเอ่อ
ผล
ต่อต่อแปลงนี่เท่าไหร่ครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมี
อ๋อ เมื่อแต่ก่อนนี้มัน เมื่อผักเริ่มต้นเลยมันดีอยู่ก็เคยได้ตก แสนห้าแสนหกแต่นี้ เมื่อผักมันเสียไปเมื่อรุ่นที่แล้วก่อนจะใช้ปุ๋ยของเอสคลาสเนี่ย ถ้าได้พบตัวนี้ก่อนเนี่ยอาจจะอาจจะได้ถึงแสนฝ่าแต่นี้ผักมันเสียไปก่อนหน้านี้ซะเยอะครับ
อืม
ก็เลยมาได้พอพอหลานสาวมาแนะนำปุ๋ยตัวนี้ พอใช้แล้วมันก็ดีดีขึ้นเลยดีมากเลยแหละ ก็ถ้าหากว่าใครจะ ถ้าใครพบเจอหน่วยนี้ใครจะลองเอาไปใช้นี่ได้ผลแน่นอนเลยครับเมื่อแต่ก่อนก่อนที่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ร่องหนึ่งตลอดร่องเนี่ยถอนน่ะจะได้อยู่ประมาณเก้าสิบโลแต่พอมาใช้ปุ๋ยของเอสคลาสนี่ แค่ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยได้ไปแล้วอ่ะเจ็ดสิบโลแล้วอ่ะแล้วก็คิดที่ว่า
อืม
อีกครึ่งร่องกว่า
อีกครึ่งร่องกว่าเนี่ยมันก็จะได้ได้มากเลยได้มากกว่ากันอีกเกือบเท่าตัว จากก่อนที่ใช้ปุ๋ยเคมีนะเดี๋ยวนี้มาหันมาใช้ปุ๋ยของเอสคลาสนี่
อืม
ผักดีขึ้นมามากแล้วก็ได้ได้ได้น้ำหนักมากกว่าเดิมเยอะเลยครับตอนนั้นมันเสีย ใบนี่ขาวหมดเลยแล้วเป็นขอบขอบเป็นเชื้อราเน่าหมดเลย หลังจากนั้นมาที่ว่าหลานมาแนะนำให้ใช้นี่ ผักดีวันดีคืน จนมาเดี๋ยวนี้ ถอนไปขนาดเนี้ย
สามหลัก
สามหลักเนี่ยได้ไปแล้วเจ็ดสิบโลแล้วอีกตั้งห้าหลักอ่ะ เคยล่องหนึ่งเนี่ยได้
อืม
ได้แค่เก้าสิบอ๋อ
เก้าสิบโลแค่นั้นทั้งหมดล่องเลยนะยาวแปดเก้าหลักเนี่ยได้เก้าสิบโลละ
นี่ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเม็ดของเขาใช่ไหมคะใช้แค่ฉีดพ่น
อืมอย่างอย่างนี้อีอีใช้ยัง
อืม
แล้วร่องนี้เดี๋ยวต้องอ่า
แค่สามหลักนี่
แค่
แค่
เจ็ด
สามหลัก
สามหลัก
สิบโล
เจ็ดสิบโล
แล้วอีกห้าหลักอ่ะ
เดิม
มันจะเพิ่มมาจากนั้นอีกต้องประมาณ
อืม โอ้
เพิ่มเพิ่มมากันเยอะเลยครับ
อีกร้อย
อ่าแค่ใช้ไปแค่ห้าสัปดาห์
เพราะว่าเรายังเรายังถอนไม่หมดเลยยังเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเพิ่มต่อร่องมันเท่าไหร่
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์